สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันศึกฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2024-25 รอบ 8 ทีมสุดท้าย คืนวันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 ปรากฏว่าอาร์เซนอลเอาชนะคริสตัลพาเลซไป 3-2 โดยอาร์เซนอลได้ประตูจากเชซุสนาทีที่ 54 73 และ 81 ส่วนคริสตัลพาเลซได้ประตูจากมาเตต้านาทีที่ 4 และเอ็นเคเทียในนาทีที่ 85 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 นิวคาสเซิลได้ประตูจากโตนาลีนาทีที่ 9 และ 43 รวมทั้งแชร์ที่ยิงในนาทีที่ 69 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดได้ประตูจากวิซ่านาทีที่ 90+1 เซาท์แฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล 1-2 โดยเซาท์แฮมป์ตันได้ประตูจากอาเชอร์นาทีที่ 59 ส่วนลิเวอร์พูลได้ประตูจากนูนเยสนาทีที่ 24 และเอเลียตในนาทีที่ 32 ส่งผลให้อาร์เซนอล นิวคาสเซิลและทางด้านของลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะคะ ในขณะที่โปรแกรมการแข่งขันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม 2567 ลงสนามกัน 1 คู่ในช่วงเวลา 3 นาฬิกาค่ะท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ